หน่วยที่ห้า งานบริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าสำนักงาน ห้าจุดหนึ่ง งานบริการซ่อมเครื่องสำรองไฟ หัวข้อเรื่อง ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง โครงสร้างของเครื่องสำรองไฟ ห้าจุดหนึ่งจุดสอง หลักการทำงานของเครื่องสำรองไฟ ห้าจุดหนึ่งจุดสาม การตรวจสอบหาสาเหตุข้อบกพร่องของเครื่องสำรองไฟ ห้าจุดหนึ่งจุดสี่ การซ่อมบำรุงรักษาเครื่องสำรองไฟ สมรรถนะย่อย หนึ่ง แสดงความรู้เกี่ยวกับหลักการทำงานของเครื่องสำรองไฟได้ สอง ตรวจสอบและซ่อมบำรุงรักษาเครื่องสำรองไฟได้ จุดประสงค์เชิงพฤติกรรม หนึ่ง แสดงความรู้เกี่ยวกับหลักการทำงานของเครื่องสำรองไฟได้ สอง เลือกใช้งานเครื่องมือและอุปกรณ์ซ่อมเครื่องสำรองไฟได้ สาม ปฏิบัติเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องสำรองไฟได้ สี่ ตรวจสอบหาสาเหตุข้อบกพร่องเครื่องสำรองไฟได้ ห้า ซ่อมบำรุงรักษาเครื่องสำรองไฟได้ และ หก มีคุณธรรมจริยธรรม และกิจนิสัยที่ดีในการปฏิบัติงาน มีความละเอียดรอบคอบ ปลอดภัย เป็นระเบียบ ตรงต่อเวลา มีความซื่อสัตย์ และมีความรับผิดชอบ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ เนื้อหาสาระการเรียนรู้ เครื่องสำรองไฟฟ้า และปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ หรือระบบกำลังไฟฟ้าต่อเนื่อง หรือมักเรียกสั้นๆว่า เครื่องสำรองไฟ หรือ ยู พี เอส อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่จ่ายไฟฉุกเฉินกับเครื่องใช้ไฟฟ้า เมื่อเกิดการขัดข้องกับระบบไฟบ้าน เช่น ไฟดับ รวมถึงไฟตก ไฟเกิน โดยเครื่องสำรองไฟนั้นแตกต่างกับระบบพลังงานฉุกเฉิน หรือเครื่องปั่นไฟสำรอง ตรงที่สามารถยับยั้งกระทบจากไฟฟ้าดับได้แบบทันที โดยจ่ายไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ หรือไฟที่ปั่นได้จากล้อตุนกำลังเข้ามาทดแทน ซึ่งแม้ว่าระยะเวลาจ่ายไฟสำรองของ ยู พี เอส ส่วนใหญ่ทำได้ค่อนข้างสั้น เมื่อเทียบกับแหล่งจ่ายไฟสำรองแบบอื่น อยู่ในช่วงไม่กี่นาที จนถึงระดับหลายชั่วโมง แต่จะไม่มากไปกว่านั้น แต่ก็เพียงพอสำหรับจุดประสงค์เพื่อป้องกันอุปกรณ์หลายชนิด ให้ปิดการทำงานลงได้อย่างสมบูรณ์ หรือรอระหว่างที่แหล่งจ่ายไฟสำรองแบบอื่นกำลังเริ่มการทำงานเพื่อเข้ามารับช่วงต่อ เครื่อง ยู พี เอส เครื่องแรกของโลกถูกคิดค้นขึ้นมาโดยจอห์นเฮนรี่ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยที่ปัจจุบันเครื่อง ยู พี เอส ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เป็นโครงการติดตั้งระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่ สี่สิบหก เมกะวัตต์ ตั้งซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองฟาแบงก์ใน阿拉สกา ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งสามารถสำรองไฟให้กับผู้คนทั้งเมืองฟาแบงก์ และยังครอบคลุมไปถึงพื้นที่เมืองอื่นๆโดยรอบใน阿拉斯ก้าได้อีกด้วย หากเกิดเหตุไฟฟ้าขัดข้องในพื้นที่ เครื่องสำรองไฟขนาดใหญ่นี้มีการติดตั้งครั้งแรกตั้งแต่ปีคริสตศักราช สองพันสาม ซึ่งมีศักยภาพในการสำรองไฟยามฉุกเฉินสำหรับผู้คนได้มากถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คน ภายในเวลา เจ็ด นาที ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่นานมากพอจนกว่าระบบไฟฟ้ากลับมาทำงานแบบปกติได้อีกครั้ง เครื่อง ยู พี เอส รุ่นแรกๆ ใช้ล้อตุนกำลัง ซึ่งเป็นอุปกรณ์เชิงกลที่หมุนได้สำหรับกักเก็บพลังงานสำรองไว้ใช้ภายหลัง ซึ่งในปัจจุบันเครื่องสำรองไฟประเภทนี้ก็ยังถูกนำมาใช้อยู่ เนื่องจากเป็นพลังงานสะอาด และมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างยาวนานถึง ยี่สิบ ปี แต่ในปัจจุบันเครื่อง ยู พี เอส ส่วนใหญ่ใช้แบตเตอรี่สำหรับกักเก็บพลังงานแทน เพราะสะดวกมากกว่า และแบตเตอรี่บางประเภทก็มีอายุการใช้งานค่อนข้างยาวนานไม่แพ้กัน ยู พี เอส เป็นคำย่อมาจากคำว่า Uninterruptible Power Supply ซึ่งเครื่องสำรองไฟฟ้า ถ้าแปลตรงตัวก็คือแหล่งจ่ายพลังงานต่อเนื่อง อาจกล่าวได้ว่า ยู พี เอส ก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งที่สามารถทำการจ่ายพลังงานไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างต่อเนื่อง แม้ในเวลาที่เกิดไฟดับ หรือเกิดปัญหาแรงดันไฟฟ้าผันผวนผิดปกติ โดย ยู พี เอส จะทำการปรับระดับแรงดันไฟฟ้าให้คงที่อยู่ในระดับที่ปลอดภัยต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หน้าที่หลักของเครื่องสำรองไฟคือการป้องกันความเสียหายที่สามารถเกิดขึ้นกับอุปกรณ์ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โดยเฉพาะคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เชื่อมต่อ โดยมีสาเหตุจากความผิดปกติของพลังงานไฟฟ้า เช่น ไฟตก ไฟดับ ไฟเกิน และไฟกระชาก เป็นต้น รวมถึงมีหน้าที่ในการจ่ายพลังงานไฟฟ้าสำรองจากแบตเตอรี่ให้แก่อุปกรณ์ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เมื่อเกิดปัญหาทางไฟฟ้า ส่วนประกอบหลักของการทำงานของเครื่องสำรองไฟ หนึ่ง เครื่องประจุแบตเตอรี่ หรือเครื่องแปลงกระแสไฟฟ้าจาก เอ ซี เป็น ดี ซี ทำหน้าที่รับกระแสไฟฟ้า เอ ซี จากระบบจ่ายไฟ แปลงกระแสไฟฟ้า ดี ซี แปลงกระแสไฟฟ้า ดี ซี จากนั้นประจุเก็บไว้ในแบตเตอรี่ สอง เครื่องแปลงกระแสไฟฟ้า ทำหน้าที่รับกระแสไฟฟ้า ดี ซี จากเครื่องแปลงกระแสไฟฟ้า เอ ซี เป็น ดี ซี หรือแบตเตอรี่ และแปลงเป็นกระแสไฟฟ้า เอ ซี สำหรับใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สาม แบตเตอรี่ ทำหน้าที่เก็บพลังงานไฟฟ้าสำรองไว้ใช้ในกรณีเกิดปัญหาทางไฟฟ้า โดยจะจ่ายกระแสไฟฟ้า ดี ซี ให้กับเครื่องแปลงกระแสไฟฟ้า ในกรณีที่ไม่สามารถรับกระแสไฟฟ้า เอ ซี จากระบบจ่ายไฟได้ เครื่องสำรองไฟรับพลังงานไฟฟ้าเข้ามา จะเป็นการดึงเอากระแสไฟเข้าไปในตัวเป็นการชาร์จแบต ไม่ว่าคุณภาพไฟฟ้าจะเป็นอย่างไร ก็จะสามารถจ่ายพลังงานไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าได้เป็นปกติ โดยการปรับแรงดันของไฟฟ้าให้คงที่ เป็นการจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์อื่นที่ใช้งานอยู่ สามารถทำงานใช้งานได้ตามปกติ และได้รวมถึงทำการจ่ายพลังงานไฟฟ้าสำรองที่เก็บไว้ในแบตเตอรี่ให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้า ซึ่งหลักการของเครื่องสำรองไฟคือการใช้วิธีการแปลงไฟฟ้าจากกระแสสลับ เอ ซี เป็นไฟฟ้ากระแสตรง ดี ซี แล้วเก็บสำรองไว้ในแบตเตอรี่ส่วนหนึ่ง เมื่อเกิดปัญหาทางไฟฟ้า เช่น ไฟดับ หรือคุณภาพไฟฟ้าผิดปกติ อุปกรณ์ไฟฟ้าไม่สามารถใช้พลังงานไฟฟ้าที่รับมาได้ เครื่องสำรองไฟก็จะเปลี่ยนไฟฟ้ากระแสตรง ดี ซี จากแบตเตอรี่ให้กลายเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ เอ ซี แล้วจึงจะกระจายพลังงานไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ตามปกติ การตรวจสอบหาสาเหตุข้อบกพร่องของเครื่องสำรองไฟ หนึ่ง อาการเครื่องสำรองไฟไม่สามารถสำรองไฟได้ วิธีตรวจสอบ หนึ่งจุดหนึ่ง ตรวจสอบฟิวส์ของเครื่องสำรองไฟ หากฟิวส์ขาดให้เปลี่ยนใหม่โดยใช้ฟิวส์ค่าเดิม สอง ตรวจสอบสวิตช์การทำงานของเครื่องสำรองไฟ หากเสียหายเปลี่ยนสวิตช์ใหม่ สาม ตรวจสอบแบตเตอรี่สามารถชาร์จเก็บประจุไฟฟ้าได้หรือไม่ หากเสียให้เปลี่ยนใหม่ สอง อาการเครื่องสำรองไฟมีเสียงร้องตลอดเวลา วิธีตรวจสอบ หนึ่ง ตรวจสอบฟิวส์ของเครื่องสำรองไฟ หากฟิวส์ขาดให้เปลี่ยนใหม่โดยใช้ฟิวส์ค่าเดิม สอง ตรวจสอบแบตเตอรี่สามารถชาร์จเก็บประจุไฟฟ้าได้หรือไม่ หากเสียให้เปลี่ยนใหม่ สาม อาการเครื่องสำรองไฟฟ้าเปิดไม่ติด วิธีตรวจสอบ ตรวจสอบฟิวส์ของเครื่องสำรองไฟ หากฟิวส์ขาดให้เปลี่ยนฟิวส์ใหม่โดยใช้ค่าฟิวส์เดิม สอง ตรวจสอบสวิตช์การทำงานของเครื่องสำรองไฟ หากเสียให้เปลี่ยนสวิตช์ใหม่ ตรวจสอบแบตเตอรี่สามารถชาร์จเก็บประจุไฟฟ้าได้หรือไม่ หากเสียให้เปลี่ยนใหม่ สอง อาการเครื่องสำรองไฟมีเสียงร้องตลอดเวลา วิธีตรวจสอบ หนึ่ง ตรวจสอบฟิวส์ของเครื่องสำรองไฟ หากฟิวส์ขาดให้เปลี่ยนใหม่โดยใช้ฟิวส์ค่าเดิม สอง ตรวจสอบแบตเตอรี่สามารถชาร์จเก็บประจุไฟฟ้าได้หรือไม่ หากเสียให้เปลี่ยนใหม่ สาม อาการเครื่องสำรองไฟฟ้าเปิดไม่ติด วิธีตรวจสอบ ตรวจสอบฟิวส์ของเครื่องสำรองไฟ หากฟิวส์ขาดให้เปลี่ยนฟิวส์ใหม่โดยใช้ค่าฟิวส์เดิม สอง ตรวจสอบสวิตช์การทำงานของเครื่องสำรองไฟ หากเสียให้เปลี่ยนสวิตช์ใหม่ ตรวจสอบแบตเตอรี่สามารถชาร์จเก็บประจุไฟฟ้าได้หรือไม่ หากเสียให้เปลี่ยนใหม่ สี่ อาการเครื่องสำรองไฟปิดตัวเอง วิธีตรวจสอบ หนึ่ง ตรวจสอบตัวต้านทานในแผงวงจร หากมีตัวต้านทานตัวใดขาดหรือเสื่อม ให้เปลี่ยนตามค่าตัวต้านทานนั้น